เยอะอย่ากลัวคืนนี้ท่องเลยให้ว่าตามนี้บทนี่มีศิลมีทรัพย์ขอพรจากหลวงปู่ทวดปาฏิหารจะบังเกิดแน่นอนพระคาถาบทนี้จะช่วยให้ท่านที่เป็นนี้เป็นศิลให้พบเจอทางออกในทางแก้ไขปัญหาเกิดวุธิปัญญาในการหาเงินหาทอง มาปลดหนี่ทั้งหลายที่มีอยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งมวลจะพากันมาช่วยให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆเจอช่องทางหาเงินหาทองและยังโดลบันดาลให้ท่านปลดหนี่ปลดสินที่มีอยู่ได้ในเร็ววันอีกด้วยพระคาถาของหลวงปู่ทวดให้ตั้งหน้าโมสามจบแล้วสวดพระคาถาตามนี้นะครับณปลดนี่โมปลดนี่พุทธปลดนี่ ถาปดนียะปดนี้มีศิลมีทรัพ์ยด้วยนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควายะถาพุทธโมนะสาธุ